ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่มีตัวช่วยเลยด้วย ตัวช่วยข้างหลังไม่มีนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รายการของลุงเล้งกับเป็นต่อก็มาทำ
กับเป็นต่อ
challenge ท้ากินเผ็ดกันนั่นเอง ซึ่งท้ากินเผ็ดในวันนี้ เราก็มีเลแม็กรส
บาร์บีคิวพริกแซ่บชีส
ส่วนอันนี้ก็คือรสกุ้งย่างซอสโคชูจังนั่นเอง เราจะมาดูกันว่าใครจะทนได้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่มีตัวช่วยเลยด้วย ตัวช่วยข้างหลังไม่มีนะ ไม่มีเลย ไอ้ถังตรงนั้นถังสีนะไม่ใช่ถังน้ำ เราอยู่ในงานก่อสร้างเสียงมันจะอาจจะมีเสียงแบบอะไรรบกวนมานิดหน่อยก็ไม่ต้องสนใจนะ มันเป็นเสียงงานช่าง โอเคเรามาเริ่มกันเลย แกะห่อแล้วนั่นเอง
เราจะ กิน คนละหนึ่งห่อเลยนะครับ
ใช่ เรามาแข่งกันว่าใครจะเผ็ดกว่ากันนั่นเอง
ครับเริ่มนะ เราไม่มีตัวช่วยนะครับวันนี้ อือหือ
ทำไมผมไม่เผ็ดเลยอะ
รสชาติออกเปรี้ยว คำแรก
ของผมไม่รู้สึกอะไรเลย เหมือนเล original
แอบไปกินกุ้งมาหน่อยนึง กุ้งไม่เผ็ดเลย แต่มีรสชาติกุ้งหอม
แล้วก็ ลอง ของผมเป็นไงครับ
ๆรสชาติหอมๆของกุ้งนะ
ต่อไปอันนี้บาร์บีคิว
แต่ไม่มีรสชาติ เผ็ดอะไรเลย
ใช่ไม่เผ็ดเลย
อืมแต่ถ้าเป็นแม็ก บาร์บีคิวก็มีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อย
ใช่เปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ดๆนิดหน่อย ถือว่าวันนี้เรารอดไปนะดีนะเลือกผิดเอ้ยเลือกถูกถูก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรอาจจะไปเจอ ตัวเป้ง ก็คือแผ่นเผ็ด
ตัวเนี้ยน่าจะตัวเป้ง
เราอยู่ในไซต์ก่อสร้างนะครับ เรามาทำ challenge กันอาจจะมีเสียงอะไรที่
เดี๋ยวแบบตัดไม้หรือแบบโอ้ยหรือแบบ
ดัง ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในการ
เราหามุมไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ฝนตกนะทุกคน
กิน
ฝนตกเราไปเอามุมเดิมไม่ได้เพราะมุมเดิมมันไม่มีหลังคา มันมีแต่ต้นไม้ แล้วฝนตกด้วยตอนนี้ นะถ้ามีเสียงอะไรแบบนี้ก็ลองสงสัยนะ
อืมจักจั่นติดจักจั่น อืม
แต่มันก็ใช้ได้อยู่นะ
นี่ก็เข้าไป สามนาทีแล้ว แล้วก็เปิดต่อนะครับ สามนาทีแล้ว
ยังไม่
ก็ยังเฉยๆอยู่
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลย อืม อืม
เมื่อยายรู้ว่าคนคนไม่ปากดีแล้วยายบอกโอ้ยคือที่ฟังนู้นเลยคือคนนี้
อ๋อพอดีช่วงนี้ช่วงโควิดนะ เรามากินในพื้นที่ที่ปลอดภัย เราดูแล้วปราศจากโควิด สิบเก้า
คือก่อสร้าง คือก่อสร้างบ้านเราเอง
ส่วนบ้านของเราเอง
บ้านเราเองไม่ได้ไปลุกรานเขตก่อสร้างใครนะ
อืม อ่า เป็นบ้านของเราเอง
เขตก่อสร้างบ้านเลย
ดังนั้น เอ่อ เรื่องความปลอดภัย
ก็ตอนนี้อาจจะมีเสียงนิดนึงนะ
อ่า เสียง
อ่ะจะตัดไม้ละ
เสียงช่างตัดไม้นะครับ โอ้โห มีกลิ่นไม้หอมๆมา
หอมมากหอม
กลิ่นหอมไม้
หอมกะเล
มันเป็นการเผาไหม้ของเนื้อไม้กับใบเลื่อย
ซึ่งมันหอมกว่าเลต้องเยอะ
เป็น เป็นกลิ่น กลิ่นไม้หอมนะ
เอางี้เรามาดมกันไหนหอมก่อนให้ลงตรงนี้ก่อน
อันนี้หอมกุ้ง อันนี้หอมกลิ่นบาร์บีคิว
เดี๋ยวนะอ๋อใช่บาร์บีคิวได้กินละเราก็อร่อยทั้งคู่นะอ้าวอร่อยทั้งคู่โคจูจังไม่เผ็ดเลยจริง และขึ้นชื่อว่าเป็น
โอเค ตอนนี้ช่างเลื่อยไม้เสร็จแล้ว
เริ่มจากไม้แข็งดังโคจูจังได้ชื่อว่าเป็นซอสเผ็ดอันดับหนึ่งของเกาหลีนะ
เราก็มากินต่อ
แต่ทำไมพอเอามาผสมกับเลทำไมมันไม่เผ็ดเลย
เดี๋ยวเราไปขโมยกุ้งเขากินก่อน
เอาขโมยบาร์บีคิวเขากินเลยดีกว่า
อ้าวหล่น อื้อหือ กลิ่นกุ้งเผา
บางคนอาจจะสงสัยทำไมวันนี้เราใส่เสื้อสีดำกันนะ เราไปงาน
อืม ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ว่างานอะไรทำไมต้องใส่เสื้อสีดำ
ว่า ว่า อยากให้เราทำ challenge เรื่องอะไร ช่วยคอมเมนต์กัน
ควรจะปรับปรุงตรงไหนก็ คอมเมนต์มาด้วย เพราะส่วนตัวเราทำคลิปออกมาแนวที่เราชอบอะแต่เราไม่รู้ว่าท่านผู้ชมชอบหรือเปล่า แล้วก็มันมีส่วนบางคนบางบางคนก็ชอบนะ แต่ว่ามันมีปัญหาตรงด้านการแบบพูดรัวเกินไปหรือมือไม่นิ่งหรือมีปัญหาอะไรอย่างนี้แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะ เพราะว่าผมรัวก็ไม่รู้
เราทำคลิปสนุกๆกันนะครับ ในช่วงโควิด ไม่ได้ไปโรงเรียน เราเรียนออนไลน์ ก็
พรุ่งนี้ปิดเทอมแล้ว
ฮะ พรุ่งนี้สอบวันสุดท้าย
พรุ่งนี้ปิดเทอมแล้ว
เหรอ อ๋อ พรุ่งนี้เป็นต่อจะปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมยาวยันพฤศจิกาเลย
เรียน เอ้ย พฤษภา
เอาพฤษภาแล้ว
อืม ปีนี้เรียนออนไลน์ทั้งปีเลยนะครับ เพื่อนๆ ไม่ได้ไป onsite เลย แต่ไม่เป็นไร ความรู้
ความรู้ได้มาแบบงงๆ คือแบบเรียนออนไลน์ไม่เข้าใจบางทีเน็ตมันกระตุกนะ
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี เพื่อนๆก็เหมือนกัน
ถ้าใครเป็นเด็กจะเข้าใจว่าตอนเรียนออนไลน์นี่มันแบบ เน็ตบางทีมันก็ไม่ดีอ่ะ แล้วเสร็จแล้วมันก็กระตุกแล้วก็ฟังไม่เข้าใจ แล้วชื่อก็ไม่อธิบายฟังด้วย
เพื่อนๆมีอะไรคอมเมนต์ ได้เลยนะครับ เราสองคนพร้อมจะรับฟัง อืม วันนี้เราคิดว่า ไอ้เรื่องเผ็ดจี๊ดจ๊าดนี่ไม่ได้กินเราสองคนแน่นอน
ใช่
เพราะเราไม่มีตัวช่วยมา
จะไม่รู้สึกเลยอ่ะเขาช่วยให้ดู
อืม ไม่มี โน่นงานก่อสร้าง
งานก่อสร้างล้วน
อืม
ฝั่งนี้ก็ไม่มีหนุนงานก่อสร้างเหมือนกัน
ไม่มี ดูที่ตัดไม้นี่
ที่ตัดไม้อ่ะที่ตัดไม้ ตัวตัวนี้เลย
ที่เสียงดังเมื่อสักครู่นี้
ใช่ เสียงอย่างดังอ่ะ ไม่ได้เราเข้าเพลงกันทั้งคู่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แต่ว่าหัวมันต้องกินเหมือนถั่ววาซาบิอะ
อือหือ
แบบเขย่าเขย่าให้รสชาติมันทั่วถึงอ่ะ
ตอนนี้ลุงเล้งผมยาวหน่อยนึง แล้วก็มีหนวดเครา ส่วนเป็นต่อเพิ่งจะตัดผมมา
บอกให้ลุงตัดลุงก็ไม่ยอมตัดนะ
เป็นต่อเพิ่งตัดผมมาสองวัน ตอนแรกว่าจะ ปิดเทอมแล้วจะเลี้ยงไว้ให้ยาวๆนิดนึง
เปล่าเลย หัวมันยาวมันยาวถึงคิ้วอ่ะมันปิดตามันมองไม่เห็น
แต่เดี๋ยวก็ยาว
มองเห็นแต่เส้นผม
ตอนนี้ผ่านไป เก้านาทีกว่าๆยังไม่หมดนะครับ แล้วก็ไม่เผ็ดด้วย
อืมของผมก็ยังไม่หมดเหมือนกัน
ไม่หมดแล้วก็ไม่เผ็ด ถามว่าจะทำยังไง
ถ้าเราเขย่ารสชาติมันจะเผ็ดมากขึ้น
ถามว่าทำไงดี เพื่อนๆพอรู้ไหมครับว่า เรามากินอะไรที่ให้เผ็ดกว่านี้
เราควรจะกินอะไรให้เผ็ดกว่านี้
อืม แนะนำมาได้นะครับ
แต่ไม่เอาพริกนะเดี๋ยวท้องเสีย
ไม่ใช่กินพริก
มันจะ
ไม่ใช่กินพริกกะเหรี่ยงหรือพริกล้วนๆไม่เอาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ไม่เอาเอา
หมายความว่าปรุงกับอาหารเนี่ย
เอา เหมือนกับ
เนาะ
เอาพริกหนึ่งพันเม็ดตำส้มตำอะไรประมาณนี้ไม่ใช่กินพริกล้วนๆเข้าไปอ่ะ
อืม
เดี๋ยว challenge ต่อไปเรายังไม่จบนะมี challenge อีก challenge challenge เบนอะไรให้เดาให้เดาเอา ยังไม่ต้องเฉลยนะ
ครับ เอ่อ แต่ถ้าใครจะทำ challenge หรือจะกินอะไรพวกนี้ต้องดูข้อมูลด้วยนะครับสำหรับผู้แพ้อาหาร
ก็
มันมีเอ่อ
ข้าวสาลีถั่วเหลือง
ข้าวสาลีกับถั่วเหลือง
หมึกกุ้ง
ถ้าแพ้นะครับ แพ้ก็อย่าอย่ารับประทานนะครับ มี ตรงเอ่อ ข้อมูล
นี่มันฝรั่ง
แพ้อาหาร ดังนั้นลุงเล้งก็เป็นต่อไม่ได้แพ้ ข้าวสาลีหรือ
ไม่แพ้อะไรเลยอ่ะ
หรือถั่วเหลืองนะครับก็เลย
ไม่แพ้เลย
ก็เลย กินได้
กินได้ ยังไหวอยู่นะ
ตอนนี้
โอ๊ย
ลุงเล้งเริ่มจะเทถุงละ
นิ้ว นิ้ว
โอ้ที่เป็นแผล
ตรงนี้นะ
ตอนนี้ลุงเล้งเทถุงแล้ว นั่นแสดงว่าหมดแล้ว
ตอนนี้ผมกรอกปากแล้ว เออมือว่า
เทมาครับโตหมดแล้ว นี่ฮะหมดแล้ว
<laughs> มองไม่เห็น
โอเคนี่ นี่นี่นี่
ของลุงมีมากกว่า
อือหือ
ทำอะไรเราไม่ได้
เอาอีกหน่อย ผมเป็นต่อเลยอีกหน่อยนึง
แล้ว
แตะเทมือ อ่า
โอเคเรามาดูกันนะ
อืม
อืม
อือหือสรุป
เราพูดได้ ไม่มีแม้แต่ความเผ็ดเลยด้วย
วันนี้เราสองคน ท้าความเผ็ดจากเล
มันเด็กๆมาก
แม็ก ผ่านสบายๆนะครับ
easy เลย
เพื่อนๆอยากดูคลิปอะไร แนะนำเรามา สำหรับวันนี้เราสองคน
ค่ะ
เป็นไงเป็นต่อ
ไหวยังได้อีกอ่ะ
ยังได้อีก
ใช่
อืม
เราไป challenge ต่อไปกันเลยดีกว่า
อืมแต่สำหรับวันนี้ลาก่อน
ลา กันไปก่อนแค่นี้แล้วกันถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วอยากให้เราปรับปรุงอะไรเรามี
สำหรับคลิปนี้
challenge อะไรเราสามารถ คอมเมนต์มาได้ได้ดีแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไปกดแชร์เพื่อ เป็น เพื่อเปิดเป็นโลกสาธารณะกด subscribe เพื่อให้มีกำลังใจให้เราต่อไปแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครเลยนั่นเอง
โอเคสำหรับวันนี้เราสองคน
สำหรับวันนี้ ภารกิจ Mission Complete สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้เลยนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
challenge ต่อไปเลยดู
โอ้ย
เราโกงนะแบบลุงมีสองห่อทำไมถึงมีสองห่อห่อที่สองอยู่นี่
โอ้เราไม่ให้เสียเวลา
พริกคั่วเลยนะ พริกคั่วเลย ไปลุย
เราไม่ให้เสียเวลา เราลุยกันเลย
ยอมแพ้ครับยอมแพ้ไม่ไหว